เอ้ยตื่นเช้ามานะเช้าวันที่สดใส โอ้หวัดดีคาเมล่าแมน โอ้หวัดดีเหมือนกันนะลำโพงแมน ช่วยฉันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนายเป็นไรน่ะเฮ้ยเดี๋ยวแกอย่ามาล้อเล่นนะแกแข็งแกร่งจะตาย
ฉันจะฆ่าแกซะ แก ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยด้วย เป้งเงงเฮ้ยนี่เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงแปลกๆเพื่อนเราเลยเดี๋ยวนะ ขอออกไปดูดีกว่านะ จากมุมนี้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยน้ำมันคาเมล่าแมนบอสนี่หว่า เฮ้ยเพื่อน ปีบอปีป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 อไหนเนี่ยฉันจะไม่วัน ยกโทษให้แกเด็ดขาดเลยนะ แกทำให้เพื่อนฉันตาย แกทำให้เพื่อนฉันตาย ฉันจะออกตามล่าหาเจ้านั่นซะ และแกตายนะฮะ นี่ ห้องเพื่อนของฉันมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม แกตายแน่ ฉันเจอแกแล้ว แก เป็นคนฆ่าเพื่อนของฉัน ไอ้ลำโพง ถึงแม้แกจะเป็นเพื่อนฉันมาก่อนก็เถอะ
<laughs> แก
ไอ้เจ้านี่มันหัวเราะอะไรของมันกัน ไปตายซะเถอะไอ้สารเลว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ ฉันทำอะไรลงไปกับเพื่อนฉันนะ เออเออฉันฆ่าเพื่อนของฉันไปอย่างนั้นเหรอ?